ครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเทียบคีย์เปรียบเทียบคีย์ระหว่างคีย์ D ใหญ่นะครับแพสิบเอ็ดกับคีย์ C ใหญ่แพสิบสอง นะครับเอามาพรีวิวหรือว่ารีวิวเหมือนเดิม นะอันนี้เป็นแคนช่างสุดครับ เออช่างสุดกันหารัดหลายคนต้องหูจักถ้าสิคิดสิเป่าแคนเป็นถ้าผู้ใดเป็นเป่าแคนมาในระดับหนึ่งแล้วต้องได้ศึกษาแล้วว่าช่างใดดีที่สุด <laughs> อ่าอันนี้ช่างใบกันหารัฐซึ่งเป็น พี่น้องกันเป็นหลานก็ว่าได้ของพ่อตาสุดนะครับของ พ่อสุดนะครับนี่แคนพ่อสุดเต่านี่ คีย์ D ตัวนี้คีย์ C อ่า ตัวนี้ขายบ่บ่ขายนะครับ <laughs> ตัวนี้ขายบ่ขายครับ อ่า อ่าถ้าสิเปรียบเทียบถ้า ในความรู้สึกผมนะครับ ผมว่าเฮ็ดดีเท่ากัน ครับ แล้วเป็นหยังคือขายมันหลายครับหนึ่งตอบเลยว่าหลายสองผมบ่ค่อยได้ใช้ สามผมบ่ค่อยได้ไปนำหมอลำนะครับ ผู้ใดอยากได้ไปเดี่ยวเป่ายามกลางคืนเป่ากลางดึกเป่าเลาะบ้านเป่า สไตล์เฒ่าเก่ากะเสียง ใหญ่ๆเสียง มีพลังเนี่ยแนะนำคีย์ C ใหญ่ครับแต่ว่าราคาก็ค่อนข้าง จะสูงแหน่บ่สูงสำหรับคนที่มักอีหลี เป่าง่ายครับเห็นว่าแคนใหญ่นี่ปกติแล้วแคนใหญ่นี่ อ่าต้องเปลืองลม แต่ว่านี่การันตีได้เลยการันตีได้คันบ่เชื่อก็ มาเป่าฮอดบ้านก็ได้มามามาเทสเอาบ่บ่ถูกใจก็ บ่เป็นหยังครับ บ่ถูกใจก็คือบ่เอานั่นล่ะ <laughs> อืม แต่ว่าโทรมาก่อนเนี่ยล่ะหาคลิปนี้ออกไปแล้วเขามีผู้เอามีผู้แต่ว่ารับประกันเลยนะครับแต่ว่าแคนเพราะมันเป็นแคนเกรด A เกรดที่ ชัยภูมิช่างชัยภูมินะครับ ผมได้เว้าไปแล้วว่าตระกูลช่าง ใน ประเทศไทยตอนนี้หลักๆที่นิยมกันอยู่มีสามตระกูลหนึ่งตระกูลนครพนมสองตระกูลร้อยเอ็ดสามตระกูล อยู่ชัยภูมิเกรด A เกรดที่พรีเมียมเลยก็อยู่ชัยภูมินั่นแหละครับร้อยเอ็ดก็บ่ได้น้อยหน้านะครับก็เป็นถือว่าจัดอยู่ในเกรด A คือกันถามว่าช่างที่ว่าอยู่ในนครพนมเกรด A บ่เกรด A คือกันครับก็มีเกรด A แล้วแต่ผู้ที่นิยมแล้วแต่ผู้มักคือกันนะครับแต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิเน้นคุณภาพคันแม่นทางนาหว้าหรืออ่าท่าเรือนะครับ สิมีเกรดฝึกหัดหลายแต่ว่าบ่แม่นว่าบ่มีช่างที่เฮ็ด บ่ดีเดะมีช่างที่เฮ็ดเกรดที่เป็นเกรด A คือกันนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่ชื่นชอบคือเก่าเพราะฉะนั้นแล้วอยากได้แบบใดผมจัดให้ได้ แต่ว่าบางคนเอาเกรดฝึกหัดไปอ้ามันคือน้องมันคือนั่นนี่ ผมบอกตามตรง ผมก็บอกได้ว่าเป็นเกรดฝึกหัด เจ้าซื้อในราคานี่เจ้าอยากได้ให้มันเทียบกับอีกราคาสูงๆมันเป็นไปไม่ได้ ผมบ่ตั๋วขายครับบอกง่ายๆผมบ่ตั๋วขาย ผมสิบอกว่าเออ เกรดนี่มันเท่ากันนั่นแหละกับเกรด A ซื้อเอาผมสิผมสิแนะนำซะก่อนว่าเกรด A เจ้าสิได้ประมาณนี้ เกรดเออเกรดฝึกหัดเจ้าได้ประมาณนี้ เกรดกลางเจ้าสิได้ดีขึ้นมาในระดับกลางเกรดสั้นผมบ่ตั้งไว้นะครับคำว่าเกรดเนี่ย เกรด A ได้อีกประมาณ มันบอกว่าได้อีกประมาณมันเกรด A เลยนั่นแหละอ่ะอย่างเช่นเต้านี่ กับเต้านี่สองเต้า นะครับผู้ใดอยากได้แบบเกรด A ไปครอบครอง ทักเข้ามาซึ่งเป็นของผมเองหลายคนอยากให้ผมขายอยากได้หลายของผมนะ บัดนี้ขายเนื่องจาก มันหลายเต้าแล้วผมจักสิเป่าจั่งใดแหน่นะครับคันแคนบ่ได้เป่ามันก็สิ อ่าปกติคันแม่นแคนธรรมดานี่ไปแล้วเด้คันบ่ได้เป่าอันนี้ยัง ใสแจ๋วเลยนะครับเพราะว่าผมบ่ค่อยได้ออกงาน อันนี้คีย์ D minor แพสิบเอ็ดครับ แต่ว่าบ่ได้ขายเด้อเต้านี้ ขายเต้านี้เอามาเปรียบเทียบให้ฟัง ซื่อๆว่ามันคีย์มันต่างกันบ่คีย์ C นี่สิใหญ่กว่า คีย์เป่ามาหันคือใหญ่กว่าคีย์ D เป็นแพสิบสองนะครับมาหันแพสิบเอ็ด ฟังแพสิบสองบาท อ่า บ้านที่นี่ เต้านี่นี่ลิ้นสิแข็ง กว่าเต้านี่เฮ็ดให้ อ่า ต้องใช้ลมหลายกว่า เต้านี้เต้านี้ใหญ่กว่าก็จริงแต่ว่าลิ้นรู้สึกว่าบ่ได้แข็งเท่าเต้านี้ใช้ลม ค่อยก็ดังเป็นแคนที่ไม่กินลมนะครับ เออ ปกติคันแคนใหญ่นี่เมื่อยแปรตายพู้นเดะครับ อันนี้คันย้านผมตั๋ว มาได้มาหาผมอยู่บ้านโทรมาเลยโทรมาก่อนเลย ว่าแคนที่เจ้ารีวิวคีย์ C ใหญ่แคนใหญ่ใหญ่น่ะ เออ ยังบ่ได้ขายแล้วไป เอออยากลองเบิ่ง ว่ามัน เปลืองลมกว่ากันบ่อีหลีบ่เจ้าตั๋วบ่ข้อยอยากบ่เชื่อนะข้อยอยากไปลอง โทรมาศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองหนึ่งหนึ่งหกเก้า ศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองหนึ่งหนึ่งหกเก้าโทรมาก่อนนะครับเจ้าอยู่บ้านบ่ข้อยสิไปลองแคนอ้าวอยู่มาเลยหรือว่าผมอยู่โรงเรียนก็มาได้นะครับ มามานะครับคันย้านผมตั๋วนะครับ ผู้ใดมักแบบใหญ่ๆเฒ่าเก่าก็แนะนำ นะครับคีย์หรือว่า สิเอาคีย์ D ก็ได้แต่ว่าบ่แม่นเต้านี้ผมสั่งให้ใหม่ก็ได้นะครับ นะและคันอยากได้ราคาถูกก็สิบ่แม่นช่าง ใบบ่แม่นช่างนี่บาดนี้ก็สิเป็นช่างร้อยเอ็ด นะครับคันสิถูกลงมานะครับ สอบถามราคาได้นะครับในเบอร์โทรศัพท์ที่ผมบอก นะครับศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองหนึ่งหนึ่งหกเก้า ศูนย์เก้าห้า สี่แปดสอง หนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับ ตอนนี้แคนของหมอแคนทิวลี่ที่จำหน่าย ทั้งหมดห้าเต้าที่เป็นของผมเองเหลืออยู่แค่สองเต้าคือ คีย์ C แล้วก็ คีย์ A flat ผมได้รีวิวหลายแล้วคีย์ A flat อยากอยากได้เต้านั้นเต้านั้นสิถูกกว่าหมู่ สี่พัน บาทนะครับ เพราะมันเป็นแคนน้อยนะครับ สี่พัน นะครับ ก็ไปเอานะครับ คีย์ E คีย์ F คีย์ F sharp ขายไปแล้วสามเต้านะครับมีแฮงมีแต่บักจัดๆเลยนะครับเหมาะในการเดี่ยวมากเลยอันขายไป นะนะครับอันนี้ก็เดี่ยวได้คือกันนะครับ แต่ว่ามัน มีแต่ จัดๆเลยนะครับเขาไว้เขาก็ได้ก่อนแต่ว่านี่ อย่าพลาดครับอย่าพลาด ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับเต้านี้ ผู้มีสตังค์ว่าผู้บ่มีสตังค์ก็สมไปก่อน <laughs> นะหรือว่าเก็บได้แล้วหามันยังอยู่คาดสิเป็นคาดสิได้บินมาคือนกเจ้าคาดสิล้มหยุมหญ้าก็บ่ฟังนะครับคาดสิได้เป็นของผู้ใดนั่น กะมาเอา คันคันให้ส่งนี่ คันมาเอาฮอดบ้านนี่มีของแถมหลาย ของแถมก็คือของดีของขลังนะครับเบิ่งแหน่พุ่นของขลังผม ครูบาอาจารย์อาจจะได้ อาจจะได้พญาครุฑห้อยอยู่หั่นก็ได้คันมาเอาฮอดบ้านเด้ อืมหรือมีพระเครื่องพระหยังผมมีหลายเตรียมไว้ให้คันผู้ใดให้ฟรี ครับเป็นของขวัญเป็นของต้อน บางเทื่อผู้ใดอยากมายามผมอะนะอยากมาหาผมฮอดบ้านก็มานะครับอืม ว่าแต่มาซื้อแคนเด้ล่ะ <laughs> มีแนวต้อนนะครับ อ่ะเอาไปพิจารณาเอาเด้อ นะครับ ผู้ลางคนนี่อยากได้ว่าซั่นกัดเอาซะบ่เอาหมอหนึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวผมไปตัดสินใจก่อนว่าซั่นอดบ่ได้วะ มื้อที่สองมาโอนปั๊บเลยคาดสิเป็นของหมอวะนะครับ ดีบ่มีคนมาเอาคือจั่งหมอหนึ่งช้าโอนเงินให้ผมช้าไอ้เพิ่นสิเอาถุงแคน นะครับ <laughs> มีผู้เอาไปก่อนบาดนี้ ก็เลยบ่ได้บาดนี้ผมมีอีกเด้บาดถุงแคน มีขายถุงแคนเป็นกระเป๋าแคนเป็นกระเป๋าหนังอย่างดี นะครับมีแล้วแต่ว่าแกบ่เอาบาดนี้ ผู้ใดสิเอาก็มาเอานะครับ แถมให้นะครับ กระเป๋าแคนใส่แคนใส่หนังนะครับ อ่ะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาผู้ใดโทรก่อนได้ก่อน ผู้ใดสอบถามก่อนก็ได้บ่ได้ บ่ได้ว่าต้อง คันบ่มีเงินหรือว่าจั่งใดนี่อยากสอบถามบ่เอาก็ได้แต่ว่าอยากสอบถามก็ได้ยินดีครับ แต่ว่าผู้ใดอยากลอง ย้านตั๋วอยากมารับเอาเลยอยากมาเจอโตจริงกับผมนี่ก็มา ขี่รถมาเลยเดี๋ยวสิหาของต้อนให้นะครับ <laughs> อ่าโอเคขอบคุณและสวัสดีครับ